สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวไทยทุกท่าน นี่ช่อง Jack project นะครับ เห็นการเมืองเขากำลังร้อนแรงกัน แต่จริงๆแล้วการเมืองก็ร้อนแรงทุกรอบเลือกตั้งนั่นแหละครับ ผมก็ได้เลือกตั้งมา ได้ไปกากบาทเลือกตั้งมาหลายสมัยแล้ว เห็นนักการเมืองจากไปก็หลายคน แต่อันนั้นผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมจะขอพูดถึงแค่ว่า แม้ท่านจะชอบใคร แม้ท่านจะเลือกใคร แต่ท่านก็อย่าลืมว่าท่านเป็นคนไทยนะครับ รักกันไว้นะ เพราะสุดท้าย ประชาชนคนไทย ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ ไม่มีนักการเมืองคนไหนมาช่วยท่านหรอกครับ ส่วนนักการเมืองคนไหน คิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมือง ถ้าคนไทยยังรักกัน และสามัคคีกัน ก็ไม่มีใครทำอะไรได้หรอกครับ ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ